แกเหมือนแกอ่านทักทหารมาหรือเปล่า
เอาเอาไปอีกเนี่ยจ้ะ
เอาไปใส่
คือไก่แท้เอาไปยับอีกเพ่น
เอาไปใส่ พอไป
เออนั่นล่ะ
สอดไป
สวัสดีค่ะ กล่องสุ่มกล่องที่สองนะคะ เนี่ย มาลุ้นนำกันเด้อค่ะเด้อนี่เด้อกล่องที่สอง กล่องนี้สิห้าร้อย ห้าร้อย
ห้าสิบแปดบาท
ห้าสิบแปดบาทนะคะ พร้อมส่ง แต่ว่ากล่องนี้เพิ่นบอกมาว่า ได้อั่งเปาทุกกล่องต่ำสุดหนึ่งร้อยบาท ห้าร้อยพันสองพันสามพันเนาะค่ะเนาะเบิ่งมาลุ้นไปนำกันเนาะค่ะอั่งเปา มื้อนี้เบิ่งดูโทมบ่พี่น้องใส่เสื้อแดงรับรับทรัพย์เนาะค่ะเนาะฮะ
หมื่นมีบ่ หมื่นมีบ่
หมื่นบ่มีดอก <laughs> อยากได้หมื่นเด้ให้แต่ห้าร้อยพันก็ให้ได้เถินเอาคันได้ห้าร้อยขึ้นสิซื้ออั่นเนื้อย่างมาเลี้ยงอีน้อยๆอยู่แถวๆนี้
อย่าลืมเด้
<laughs> มาลุ้นไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เป็นสี
อย่าลืมนะมัน
ที่แน่ๆน่ะ
เจ้ากล้ากินอีกอยุติหมูย่าง
หน่อยๆเด้อ
คุณหมวยว่าที่แน่ๆน่ะ ได้อยู่แล้วขั้นต่ำอั่งเปาซองแดงร้อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็กระเป๋าค่ะ มาลุ้นไปนำกันเนาะค่ะเนาะ
เจ้ากล้ากินอีกอยุติหมูย่าง
กินคือเก่าแซ่บร้องเพลงพร้อมคือเก่า
ไม่วนอีกบ่ไม่วนอีกบ่
เหมือนเดิมเออ อืม
นี่แหละอันอันหมู่มากินเนื้อย่างนำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยติดโควิด <laughs> ติดแล้วมันติดไข้อยู่ติดกับลูกสองคน โอ้ยกล่องสุ่มคุณหมวยนะคะดูซิว่าจะได้อั่งเปาไหมอุ้ยมีอั่งเปาแดงๆมาเลยค่ะ ตื่นเต้น
อยู่ไส
นี่คือกระเป๋านะคะ
ซองแดงอยู่ข้างใน
ซองแดงอยู่ด้านในนะคะพี่น้องแต่ว่าคือช่างเป็นเบาๆแล้วพี่น้อง
เปิดมานี่ลูก
<laughs> เบานี่ไปร้อยอิมาโลโตโตอิมาโลโตเพียงเพียง
เมื่อกระเป๋าก้อนนั้นเลยรุ่นที่หลัง
โอ้รุ่นรุ่นกระเป๋าก่อนมาสั่นน้องๆบอกว่ารุ่นกระเป๋าก่อนเนาะค่ะเนาะ
บุญซ่องหันละก่อน
รุ่นก็ผู้หนึ่งว่ารุ่นซองผู้
ก็
อืม
หนึ่งว่ารุ่นกระเป๋า
เปิดซองบ่ได้ดังใจเดี๋ยวสิเสียอารมณ์กระเป๋าสิบ่ได้หมื่น
กระเป๋า
ลองกระเป๋าจังได๋มันก็ได้อยู่แล้ว
มือมือนั่นกล้องมือนั่นกล้องแรกเนาะค่ะเนาะได้แต่กระเป๋าเนาะ
ทดลองก่อนสิไปเฮ็ดกับข้าว
ได้กระเป๋าก็บ่ได้บ่ได้เสียอารมณ์หรอกค่ะเพราะว่าเพิ่นบอกมาแล้วว่ากล่องนั้นน่ะสิมีอ่า คันได้คือได้ไปเลยถ้าบ่ได้ก็คือได้แต่กระเป๋าเนาะค่ะเนาะ
บ่แม่นคล้ายๆของไอ้ต้อยพายมื้อนั้นบ่
โอ๊ยเป็นแบบนี้นี่เองได้ทรงนี้เนาะค่ะเนาะนี่เนาะ
อ๋อ
อิหยังน่ะ
นี่นี่แม่แม่สะพายข้างเลย นี่
อิหยังนี่จี
ถือ ถือ
แอนด์ เค ติ
เออเออ
สะพายข้างแบบใดนี่ใช้สายมัน
สะพายแบบคือกระเป๋าข้างอะนะแต่ว่ามันจะเป็นแบบเขาถือได้ควักสายถือได้
นี่ค่ะนี่ค่ะ ใบนี้ก็ราคาหลายร้อยบาทอยู่เนาะมื้อนั้นเห็นคุณคุณหมวยเพิ่นโชว์เนาะค่ะ
เออสวยอยู่จิ๋ว
สวยบ่
สวยสวยสวย
แต่ยังคือบ่เคย
เห็นหน้าไปเห็นหน้าไป
จี แอนด์ เค
บ่เคยเห็น
งามอยู่พี่น้อง
เด็กน้อยทางใด
สายโชลเดอร์มันอยู่ทางในบ่
สายอยู่ทางใน
เด็กน้อยทางใดเข้ามาในนี่
มันสิมี หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ สองช่องนะคะ แล้วก็ช่องที่สามตรงนี้นะคะ เนี่ยคุณหมวยบอกว่ากระเป๋าคุณหมวยนี่พายขึ้นเครื่องได้เนาะค่ะเนาะบ่ต้องย้านตกเครื่องว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs>
บ่ตกออกกันไปให้มันทันเวลา
ไป นี่สายมันค่ะนี่สายสายจะมีสองเส้นใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มันจะเป็นสายอันนี้ล่ะสะพายมันสิเป็น แล้วเราสอดเก็บได้
ทำไมมีสองเส้นทำไมมีสองเส้น
ใช่ ใช่
เดี๋ยวดูก่อนนะคะ สายมีสองเส้นนะคะ
ต่อบ่ ต่อสายสั้นต่อยาวไปเลย
อืม
มันเป็นแถม เทื่อมันขาด
หางยาวทั้งคู่
<laughs> มีสายสองเส้นนะคะ ให้มาสายสองเส้นนะคะ เบิ้งเบิ้งพี่น้องมานี่
มันใส่ติดบ่ลอง
มาเบิ้งมาลุ้นนำกันเด้อค่ะเด้ออั่งเปา แต่ว่าคันได้ใบร้อยนี่สิเอาไว้เป็นขวัญถุงแต่ว่าคันได้ใบใบห้าร้อยหรือว่าใบพันนี่สิกระจายเป็นหมูหมูย่างนำเนาะค่ะเนาะ มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ
เปิดเบิ่งเปิดเบิ่งดูสิเป็นสีหยัง
ลุ้นใบแดงไปด้วยกันนะคะ โอ้ใบแดงจ่ายวายมาเลยค่ะ
ไม่ได้ใจว่ะ
จ่ายวายมาเลยนะคะ
เปิดว่าแล้วมันต้องได้ใบแดง
มาแล้วต้องได้ใบแดง
อืม
ใบแดงมาเลยค่ะนี่จื้อ ขอบคุณคุณหมวยด้วยจ้า ได้ขวัญถุงแล้วค่ะแต่ยังกระดีเมื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาเต็มใจที่สิเอ็ดเนาะ เดี๋ยวสิเอาเก็บไว้เป็น อ่าขวัญถุงเนาะค่ะ
ใบแดงไล่ออก
ไม่แดงไล่ออก
ใบแดงแดง คลิปนี้กับมาลุ้นกล่องสุ่มไปนำกันเนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อนเด้อข้อยหาแนวซุ่มก่อนเด้อ